หลังมีข่าวว่า Miss Universe นะคะกำลังจะออกกฎใหม่อนุญาตให้ผู้หญิงที่แต่งงานหรือว่ามีลูกสามารถเข้าร่วมการประกวดได้ค่ะ ด้านแฟนนางงามก็เชียร์ให้รองอันดับหนึ่งนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ อย่างวีณา ปวีณา ซิงห์นะคะกลับมาชิงมง Miss Universe อีกครั้ง ล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจกับทีมข่าวว่าถือเป็นเรื่องน่ายินดีแล้วก็เซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ทำตามความฝัน แต่ส่วนตัวจะกลับมาประกวดหรือไม่ตอนนี้ยัง no comment ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มาก รู้สึกดีใจมากค่ะ ดีใจที่ว่าอย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าสังคมเรามันมีความเท่าเทียม แล้วก็มีความเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น คือนอกจากเรื่องของเอ่อการที่ให้ผู้หญิงที่สมรสแล้ว หรือว่าคนที่มีลูกแล้วมาประกวดได้เนี่ยเขายังเปิดให้ transgender มาประกวดได้ด้วย เขาไม่ปิดกั้นใครเลย คือโลกนี้เปิดกว้างขึ้น รู้สึกดีใจ เออ แล้วก็แบบ ดีใจแทนหลาย ๆ คนที่อยู่ในในแบบสถานะที่เขาสามารถมาประกวดได้ข้อเสียเนี้ยวีนามองไม่เห็นเลยค่ะ วีนาคิดว่าข้อดีมีแต่ข้อดีล้วน ๆ เลย คือการที่สังคมเปิดกว้างขึ้น ให้ยอมรับ transgender มากยิ่งขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงหลายหลากหลายรูปแบบเนี่ยเข้ามาประกวดได้เนี่ยวีนาคิดว่ามีแต่ข้อดีล้วน ๆ เลยค่ะ วีนามองว่าเวทีแต่ละเวทีหรือว่าองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยมี mission แล้วก็ vision ที่ไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกันออกไป อย่าง Miss Universe เนี่ยเขาก็บอกมาเลยว่าต้องเป็น beautifully confident ที่เขาเพิ่งเปลี่ยน tagline ใช่ไหมคะ ก็คือเขาก็มองหาผู้หญิงที่มั่นใจเป็นคนที่เป็นนักพูด ไม่ได้มองหาผู้หญิงที่อาอาจจะเป็นโมเดลหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวีนามองว่ามันแล้วแต่บริบทของเวที
ตัวแฟนๆก็เชียร์กันว่าอยากให้กลับมา อันนี้พี่วีณาว่ายังไงบ้างคะมีข่าวดีไหมเอ่ย
<laughs> ก็ตอนนี้วีนาคิดว่ายังยัง no comment ดีกว่า แล้วก็อยากจะดูสถานการณ์ต่อไปดีกว่าว่า เออ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่มีการเปลี่ยนกฎแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังยังยัง no comment ก่อน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ